สวัสดีครับ จากช่องอาจารย์นครเพ็ญพารวยนะครับ เอา ก่อนจะเบิ่งสูตรหวยหลักหน่วยบนนะครับ มาดูฝากคำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการ เสี่ยงซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนในการทำผิดกฎหมายอะไรทั้งสิ้น ด้วยความปรารถนาดีจากช่องอาจารย์นครเพ็ญพารวยนะครับเอา มาเบิ่งสูตรหวยกันนะครับ เพื่อตอกย้ำหลักหน่วยบนนะครับ อ้าว ครั้งที่หนึ่งได้2มาหลักหน่วย ครั้งที่สองได้3มาหลักหน่วย ครั้งที่สามได้0มาหลักสิบ ครั้งที่สี่ได้6มาหลักหน่วย ครั้งที่ห้าได้9มาหลักหน่วย ครั้งที่หกได้3มาหลักหน่วย ครั้งที่เจ็ดได้2มาร้อยกับหน่วย ครั้งที่แปดได้8มาหลักร้อย ครั้งที่เก้าได้0มาหลัก สิบครั้งที่10ได้3มาหลักสิบ ครั้งที่11ได้3มาหลักหน่วย ครั้งที่12ได้2มาหลักหน่วย ครั้งที่13ได้4ที่ผ่านมานะครับได้4มาหลักร้อยนะครับ ครั้งที่14ได้เลข5นะครับ ได้เลข5ตัวเดียวนะครับ เลข5นี่มันอยู่หลักใดนะครับมาเบิ่งกัน นะครับ หลักหน่วยคู่คี่นะครับ หลักหน่วยบนคู่คี่ เหลือ7กับ5นะครับ คิดว่าเลข5จะมาไหม นี่ครับ5 7นี่ให้เป็นตัวรองนะครับ กับว่าตัดทิม7กับว่าตัดทิมนะครับ นี่ครับสูตรคู่คี่5 7นะครับ3นี่ให้เป็นไปเป็นหลัก10นะครับ อันนี้เป็นหลักร้อยนะครับหลักร้อย หลักสิบนะครับ แล้วก็เป็นที่มาของ สรุปให้เลยนะครับ อันนี้คือชุดบน นี่ครับชุดบน ชุดบนนะครับ ชุดบนอาจารย์นครเพ็ญพารวยฟันให้เลยนะครับคือว่าเลข หลักร้อยให้อยู่เลข8นะครับ หลักสิบ ให้อยู่ที่3กับ6แต่เด่นที่เลข3รองที่เลข6หลักหน่วย เด่นที่เลข5รองที่เลข7นะครับ ตัวเด่นก็คือ 8 3 5 เนี่ย ตัวเด่น 8 6 5 นี่ครับ เป็นตัวเด่น ให้ตัวเด่น 2 ชุด อันนี้เป็นตัวรองนะครับ ตัวรอง 2 ชุดนะครับ ตัวเด่น 2 ตัวก็คือตัวนี้ครับ อันนี้คือเด่นบนนะครับ อันนี้คือสรุปให้เลยนะครับ เด่นบน 8 3 5 8 6 5 นะครับ อันนี้คือเด่นบนนะครับ เอาเป็นไร FC ได้เบิ่งแล้ว นี่ครับ คือสรุปให้เลยนะครับ สรุปให้เลยนะครับ ว่ามื้อนี้จะไปเอาหวยนำอาจารย์วัดป่ามานะครับ ต้องสรุปให้ก่อน บัดที่ว่ามันสิไปตรงกันของอาจารย์ ตรงบ่ตรงก็เป็นของเรื่องของสูตรนะครับ ก็คือ อันนี้ก็คือของอาจารย์นครเพ็ญพารวยนะครับ บน ชุดนี้นะครับ คือบนนะครับ นี่ชุดบน ชุดล่าง อันนี้ชุดเต็มบน ก็คือฟันให้ทั้งบนทั้งล่างแล้วนะครับ ต่อไปก็สิให้เบิ่งสูตรที่เฮ็ดมาว่ามันจะคือบอ จะคล้ายบอ คือว่าสองตัวบน สาม มาครบบนล่างมาอะไรเนี่ย สิทำให้ดู อันนี้คือชุดล่างนะครับ ชุดล่างเนี่ยก็คือชุดเน้นก็คือ 30 36 ชุดรองก็คือ 50 56 อันนี้ชุดล่างนะครับ ชุดล่าง อันนี้ชุดล่างนะครับ อันนี้คือชุดบนนะครับ ตัวนี้คือชุดบนนะครับ FC อย่าสับสน อันนี้ชุดบนนะครับ เอา หลังจากนี้ไปก็อาจารย์นครเพ็ญก็ได้เว้าไว้ว่าจะไปหาหวยที่วัดป่านะครับ เพราะว่าเข้าสองงวดติดมาแล้ว งวดก่อนก็คือให้ 82 นะครับ งวดที่ผ่านมา วังหนึ่งนี่ก็คือให้ 19 นะครับ แต่ว่ามันออกกลับนะครับ แต่งวดนี้อาจารย์นครเพ็ญกำลังสิเข้าไปตามในมื้อนี้มาให้นะครับ ถ้าได้แล้วก็คือสิลงคลิปให้เบิ่งเลยนะครับ แล้วก็ฝากไว้ว่าอาจารย์เพิ่นอยากได้โซลาร์เซลล์นะครับ ถ้าถูกถ้าหยังกะ ผู้ใดมีจิตศรัทธากะ อาจารย์นครเพ็ญก็สิลงเบอร์ไว้ให้นะครับ หลังจากไปหาอาจารย์แล้วไปคุยกับอาจารย์ก่อนนะครับ จะลงเบอร์ไว้ให้ว่าสิเอาเบอร์ไผนะครับ ก็ขอฝากติดตามไว้ในช่วงต่อไปนะครับ เอาท้ายนี้ อาจารย์นครเพ็ญก็ขอกราบสวัสดีครับ